เพิ่มพลังสนับสดชื่นสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel FitJungMae นะคะ วันนี้จะพาออกกำลังกายแบบเต็มรูปแบบที่เป็น lower body ก้นต้นขา เน้นความแข็งแรงของข้อต่อหัวเข่า และต้นขาด้านหลังตรงนี้จะเป็นกล้ามเนื้อคอย support ทุกอย่างรอบๆนี้อยู่นะคะ เรื่องของข้อเข่าเป็นเรื่องสำคัญมากหลายคนบ่นปวดเข่านะคะ อาจจะไม่ได้เคยฝึกความแข็งแรงของมวลกล้ามเนื้อหรือว่าเส้นเอ็นบริเวณนั้นเลยนะคะ แล้วก็ข้อต่อบริเวณนั้น เมื่อก่อนเจนนี่ก็ปวดเข่าอาการปวดเข่าคือหนักมากๆนะคะยิ่งตอนนี้คือ cardio เพิ่มมากขึ้น ด้วยการปั่นจักรยาน มีช่วงหนึ่งใช้เข่าหนักมากแล้วเจนนี่ปวดเข่ามากๆนะคะ ก็เลยต้องกลับมาดื่ม aova อีกครั้งหนึ่งคือมันได้หมดทั้งข้อต่อทั้งเพิ่มคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการนอนหลับด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็บำรุงสมองด้วยก็เลยเลือกทาน ต้องบอกต่อ aova ช่วยให้เสียงกรอบแกรบคือน้อยลงมาก คือมันเพิ่มน้ำในข้อต่อของเราอะค่ะ วันนี้นะคะ aova สนับสนุนคลิปนี้นะคะ เราจะพาออกกำลังกายแบบเน้น lower body เน้นใช้เข่าเยอะๆ ให้เห็นกันไปเลยนะคะว่า aova ช่วยจินนี่มีข้อเข่าที่แข็งแรงขนาดไหน ทุกคนฝึกอันนี้เป็นประจำนะคะ แล้วก็ยืดกล้ามเนื้อเยอะๆนะ คุณก็จะมีสุขภาพและร่างกายและข้อเข่าที่แข็งแรงมากขึ้นเช่นกัน เดี๋ยวเรามา warm up กันก่อนนะคะ วันนี้จะออกกันเต็มๆ 20 นาทีเลยนะ ค่อนข้างนานยาวนานและหนักนะคะ ดัมเบลข้างละ 5 กิโล 1 คู่ แล้วก็จะเป็น plate เช่นกัน ซึ่ง plate อันนี้ก็คือหนัก 5 กิโล ถ้าเป็นดัมเบลแบบนี้คือเป็น goblet ถ้าเจนนี่ใช้ plate เมื่อไหร่ ให้ทุกคนจับดัมเบลแบบนี้แทนได้ แล้วหมุน ลักษณะแบบพวกนี้ เดี๋ยวจะมีท่าเหล่านี้ให้ดูเนาะไม่ต้องกังวลอุปกรณ์ไม่ครบไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่ม warm กันก่อนนะคะท่าแรกนะ ให้ลงไปเป็น full plank แบบนี้เป็นท่าประจำนะคะ จากนั้นนะเกร็งท้องเกร็งก้น ยกขาซ้ายมาวาง ข้างมือซ้ายแล้วเปิดตัวขึ้น กดหน้าขาขวาลงให้ใกล้พื้นที่สุดนะ เกร็งท้องสลับข้างกัน เอาขาขวาไปไว้ข้างๆมือขวา ยกแขนขวาขึ้น และสลับกันในระหว่างนี้นะคะ เราต้องเกร็งท้องตลอดเวลาเลยนะ ขึ้นไป หายใจออกเวลาออกแรงดันตัวขึ้น ใครไม่มีเวลา warm เลยนะคะ ท่านี้เรียกว่า World Greatest Stretch คุณสามารถใช้ท่านี้เป็นท่าหากิน warm ในระยะเวลาอันสั้นได้เลยค่ะจากนั้นหน้าลงมาเป็น all floor position นะ เกร็งท้องเยอะๆทำ cat cow หายใจออกหายใจเข้าลึกๆปกติ ดีมาก แค่สองที โอเคจากนั้นนะลุกขึ้นมา นิ่งๆ พับสะโพกลงแบบนี้ แล้วย่อ สลับกันไปเห็นไหมว่าเราจะพยายามเกร็งท้องไว้ไม่ให้น้ำหนักหล่นลงไปที่เข่าเยอะ ดึงก้นไปข้างหลังเยอะๆ ยืดแฮมสตริงบริเวณนี้ ยืดไป หายใจลึกๆยาวๆ สวย ข้อต่อพวกนี้เราจะไม่ต้อง warm จะไม่ต้อง mobility ตลอดทุกวันนะคะ เพื่อให้เขาทำงานบ้างเนาะ ท้าทายอำนาจข้อเข่าข้อต่อมากนะจ๊ะท่าเหล่านี้ ฮึบเกร็งท้องเกร็งก้นเยอะๆ อ่ะ จากนั้นขึ้นมา ลงไปนั่งยองๆแบบนี้ เป็น gorilla squat ขึ้น จับข้อเท้าค้างไว้เสมอเลยนะคะ เชิดอกขึ้น ลง ยืดแฮม แฮมก็คือ hamstring คือกล้ามเนื้อตรงนี้ ลง แล้วขึ้น อ่ะ มาเตรียมตัวนะ หยิบดัมเบลอย่าลืมนะไม่ก้มหลัง ให้ย่อลงหยิบแบบนี้ ท่าแรกมาจะทำ thruster ก่อน วางไว้ เราจะไม่มีการวางลงไปเลย แต่ใช้แขนประคองไว้นะ squat ลงมา เกร็งท้องม้วนก้นผลักขึ้น ลง ท่านี้คือให้เริ่มฝึก cardio ไปด้วย ท่านี้ไม่ได้แบบเป็น strength training อย่างเดียว มันได้ cardio ด้วย ลง เกร็งท้อง เกร็งก้น ขึ้นมาม้วนก้น หายใจ ฮู้ ลง ม้วนก้นเกร็งท้อง หายใจออกเวลาออกแรงยกขึ้น สวย ขึ้น ฮู้ หายใจ เชิดอกเกร็งท้องเกร็งก้น ไม่พับหลังไม่งอหลังเด็ดขาดเลยนะ ขึ้น ดีมาก โอเค พักได้ อ่ะ ต่อมานะ เราจะทำท่า reverse lunge ทีละข้าง ถือดัมเบลไว้ข้างล่างแบบนี้ เชิดอก ไม่งอหลัง ดูนะ เอาข้างซ้ายก่อน 3 2 1 ไป ถอยเท้าซ้ายลงไกลๆ ให้พอเราย่อเข่าลงมันเป็น 90 องศาเห็นไหม ขึ้น บีบก้นแน่นๆ ขาเดิม ลง แล้วขึ้น เกร็งท้อง ใช้แค่ปลายเท้าจิกเอาไว้ ลง แล้วขึ้น หายใจเข้า ขึ้น ใช้หน้าขาด้านหน้า ดันตัวเองขึ้นตรงๆ เกร็งท้องม้วนก้น ลง แล้วขึ้น ฮึบ บีบก้นเกร็งท้องแน่นๆ ไม่โยกตัวเลยนะ พยายาม ฟิกซ์ลำตัว นิ่งๆ โอเค พัก จากนั้นเดี๋ยวเราทำขาขวาให้ดู เชิดอกไว้ มันจะเพลอบางทีอย่ายืนงอหลังเนี้ย เชิดไว้ กดบ่าห่างหู เกร็งท้องเยอะๆ จากนั้น เตรียมนะ ถอยเท้าขวาลง ปักหมุดเอาไว้ก่อน ลงตรงๆ แล้วขึ้น บีบก้น ลง ขึ้น หายใจออก <coughs> เวลาออกแรง ขึ้นบีบก้น จังหวะนี้มันคือ split squat เนาะ ถึงแม้ว่าเราจะเรียกว่า reverse lunge ก็ตาม แต่บางครั้งถ้าเราก้าวไม่ไหว ดูนะ ใครไม่ไหวแล้วนะ ให้ก้าวถอยไปก่อน ทำ split squat แทนคือลง แล้วขึ้นบีบก้นแน่นๆ ลง แล้วขึ้น พยายามลงไปให้เกือบๆสุด แล้วขึ้น ใครไหวชักเท้ากลับมา เกร็งท้องให้เยอะ ขึ้น ลง แล้วขึ้น ดีมาก ถ้า lower body มันจะวนเวียนอยู่แค่นี้ เป็น forward lunge lateral lunge reverse lunge ต่อมาเป็น lateral เราจะเล่นฝั่งขวามือก่อน ทีท่านี้มันจะค่อนข้างยากนิดนึง เพราะเราถือดัมเบลไว้ข้างล่างแบบนี้เนาะ อ่ะ ดู ก้าวขาขวาไปข้างๆ แล้วลงเชิดอกขึ้น ยื่นก้นไปข้างหลัง ใช้หน้าขาดันตัวเองขึ้น ลงเชิดอก บีบก้นแน่นๆ ขึ้น ลง ไม่ให้ดัมเบลถ่วงเราไปข้างหน้านะ พยายาม ลง แล้วขึ้น เกร็งท้อง ฮึบขึ้น สวยงามมากจ้ะทุกคน เพื่อก้นและต้นขา และข้อเข่าที่แข็งแรงของเรา ขึ้น บางครั้งอะไอ้พวกเสียงที่เราจะมีตอนตื่นมา มันจะมีเสียงเปี้ยๆ เสียงแบบข้อเข่าลั่นอะไรเงี้ย บางครั้งเป็นเรื่องปกตินะ ถ้าเราไม่เจ็บ วงเล็บถ้าเราไม่เจ็บ เพราะว่ามันคือฟองอากาศที่อยู่ในข้อเข่าน้ำในข้อเข่า นางแตกตัวก็ให้นางลั่นมั่งอะไรมั่ง ถ้าไม่เจ็บก็คือถือว่าโอเค ถือว่าจบนะ อ่ะ เราจะไปทางซ้ายนะคะ 3 2 1 ไป ให้นิ่งๆก่อนนะ อันนี้เต็มฝ่าเท้าลง แล้วขึ้น เห็นไหมว่าเจนนี่มูฟมือลงไประหว่างขา แล้วขึ้น ลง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  ขึ้น หายใจเข้า ขึ้น ใครมาเรียกร้องว่า แม่ทำไมทำคลิปสั้น ปกติทำ30 นาที 45 นาที เฮ้ยทุกคน พักก่อน เพราะว่า lower body อะเราไม่ได้มา cardio แต่เหนื่อย ยิ่งกว่า cardio อีกนะ เพราะว่ากล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่ก้นและต้นขา กว่าจะใช้เวลาฟื้นฟูกลับมา 2 วันนะ ท่านี้เป็นท่าหนักนะวันนี้โหดมากนะ เอาไปสั้นๆพอเดี๋ยวเจ็บ เราต้องแบบป้องกันตัวเอง save ตัวเองกัน อ่ะ ขึ้นมา ดีมากทุกคนม้วนก้นเกร็งท้องเยอะๆ ทีนี้ต่อมาจะทำเป็นใช้อันเดียวก่อน ถือแบบนี้เจนนี่ชอบทำเป็น goblet squat คือเหมือนถือแก้วชิดอกไว้ แล้วเป็น pulse ลงไป 1 2 3 4 5 แล้วขึ้นหมุนก้นเกร็งท้องลง 1 2 3 4 5 เชิดอกหมุนก้นเกร็งท้องลง หายใจ ขึ้น ท่านี้ ลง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 ชักอกไว้ขึ้น เราจะไม่ถือดัมเบลห่างตัวเลยนะเพราะว่าหลังเราจะงอพยายามเอาชิดอกไว้แล้วเราจะไม่ถือแบบนี้เด็ดขาดไม่วางบนนม ลง หายใจเข้าและออก ค่อยๆลง ขึ้น ดีมาก ฮึบ เกร็งท้องเยอะๆโอเคพักได้ อ่ะ ต่อมา จะทำเป็น sumo squat คือตอนแรกอะเวลา squat อะมันคือกางขากว้างประมาณไหล่ใช่ไหมแต่พอเป็นซูโม่เราจะกางกว้างไปยิ่งกว่าอีกเพราะเราคือนักซูโม่ท่านหนึ่ง ดังนั้นดัมเบลมันต้องอยู่ด้านล่างแบบนี้ลง ฮึบต้นแตะเราขึ้น บีบก้นเยอะ นิ่งๆช้าๆโฟกัสขึ้น เราจะไม่ได้ทำเร็วๆนะเวทเทรนนิ่งอะ เราจะทำน้อยแต่ทำนะ ทำแต่โดนมากจ้ะ ลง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 เกร็งท้องเยอะขึ้น บีบก้นบีบก้นขึ้นมาตอนบีบก้น ฮู้ ดี หายใจออกตอนขึ้น ลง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 มันจะเมื่อยถูกต้องดันตัวเองขึ้น สู้ๆทุกคน จบอันนี้ไปคือรวดราวแน่นอนพรุ่งนี้เกร็ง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 ขึ้น โอเคพักได้พักได้อะต่อมานะจะทำเป็นจินนี่จะใช้ plate แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มี plate ไม่เป็นไรให้ถือดัมเบลแนวนอนจับสองตุ้มแบบที่เมื่อกี้สอนไว้ ท่านี้ยากนะ ทำข้างขวาก่อนดู ถอยไปข้างหลังไกลๆนะลง เข่าไม่แตะพื้นนะทำ halo squat คือขึ้นมาทำ halo ขึ้น เป็น reverse lunge ลง เกร็งท้องเกร็งท้องเกร็งท้องหมุนหมุนหมุน เห็นไหมมันต้องทำหลายอย่างมากท่านี้ทั้งต้อง balance เกร็งท้องเกร็งก้น ไม่ให้ตัวเองล้ม แล้วหมุนดัมเบลหรือ plate ให้อยู่รอบๆหัวของเรา ลงทางขวา หายใจลึกๆยาวๆดีมากขึ้นม้วนก้น ลงนิ่งๆสวยๆ ขึ้นโอเคค่ะ ต่อมาจะถอยขาซ้าย จะถอยขาซ้ายนะ เตรียมพร้อม จะลึกๆยาวๆเธอท่านี้มันไม่ธรรมดาจริงๆฉันบอก หัวเข่าไม่ต้องแตะพื้นเลยนะ หัวเข่าไม่แตะพื้นเลย อ่ะลงฮึบเกร็ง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 ตัวนิ่งๆหมุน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  ชักเท้ากลับหมุนก้น ลงมีสมาธิ เกร็ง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 ขึ้น หมุนก้นเกร็งท้องลง อยู่กับตัวเองท่านี้ขึ้นม้วนก้น ลง หายใจลึกๆยาวๆ แล้วขึ้น ลง ดันตัวเองขึ้นเลยค่ะหน้าม้วนก้นขึ้นใกล้ละจบเรียบร้อยทุกคนสุดยอดมากเราจะกลับมาใช้ดัมเบลอย่าลืมนะข้อสะโพกพับลงเราหยิบของเราจะไม่ใช้หลังงอลงไป ต่อมาจะเป็นท่า Romanian deadlift to squat ให้ทุกคนได้ฝึกทำทั้งสองอย่างดูนะ เราจะ ยืนขากว้างประมาณไหล่ลง ขึ้นมากางขานั่งเป็น squat จากนั้นขึ้น ขาแคบลงนิดนึงแต่ไม่ต้องแคบมากหลังตรงๆก้าวเท้าซ้าย squat ลงเกร็งท้องขึ้น พับสะโพกด้านหลังไถก้นไปข้างหลังขึ้น ลง แล้วขึ้น ขึ้นมาเกร็งท้องเกร็งก้น มันจะเป็นสองท่ารวมกันในท่าเดียวนะ ลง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 ขึ้นย่อเข่า ดันก้นไปข้างหลังหลังตรงๆขึ้นมา ฮึบ ดี ลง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 ขึ้น โอเคพักได้ ต่อมาเป็นท่า stagger stance อยู่นะ ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหลังแค่ครึ่งเดียวพอไม่ไปไกลๆนะแค่ครึ่งเดียว จากนั้นนะถือดัมเบลไว้ข้างหน้าแบบนี้ ดันตัวลง โอ้โหรู้เรื่องเลยได้ก้นนะนี้ รู้สึกก้นตรงข้างๆของขาที่อยู่ด้านหน้าคือขาขวา ไม่งอหลังนะแบบนี้ไม่เอานะเชิดขึ้นไว้กดบ่าหางหู ขึ้น ค่อยๆลงลงลงดันตัวเองขึ้น บีบก้นทุกครั้งเวลาขึ้น หายใจเข้าเข้าเข้าดันตัวเองขึ้นหายใจออก ค่อยๆลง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 เกร็งท้องขึ้น ไม่งอหลังนะ หายใจเข้าตอนนี้แหละจากนั้น หายใจออกบีบก้นแน่นๆอีกทีหนึ่ง เราดันตัวเองขึ้น โอเคจากนั้นจะถอยเท้าขวาบ้าง เห็นไหมมันถอยลงแค่ครึ่งเดียว เกร็งท้องไว้นะเชิดอกไว้ โอเค3 2 1ลง เนื่องจากว่าเรายืนขาไม่เท่ากันนะ มันจะต้องมีการ1 balance ทรงตัว2คืออันนี้เป็น single leg คือใช้ขาข้างเดียวในการทรงตัว เชิดอก หลังก็ต้องตรงด้วยเช่นกัน เดี๋ยวฉันหยดเต็ม mat เลยจ้ะขึ้น ดีนะ ดื่ม aova มาก่อนมันเลยสดชื่นไม่งั้นฉันยมไปแล้วจ้ะ ลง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  ขึ้น เกร็งท้องเกร็งก้นเยอะๆ เวลาเวทเทรนนิ่งนะโฟกัสนะ เราต้องรู้ว่าเรากำลังออกส่วนไหน ได้ส่วนไหน หายใจตอนไหน ลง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 ขึ้น โอเค ขึ้น พักได้ เก่งมากค่ะทุกคน อ่ะ ต่อมานะ คือนี่เป็นท่าเล่นก้นเล่นขาอะไรทั้งหมดเลยนะคะ ต่อมาเราจะเล่นท่า forward lunge บ้างอันนี้ไม่ได้อะไรข้างหน้าเลย forward lunge ฮึบถือไว้อย่างนี้ เก่งไว้นะ เช่นกันย่อลง อันนี้ยากกว่า เกร็งท้องดึงตัวเองขึ้น ม้วนก้น เอาทีละข้างก่อนข้างขวา ย้ำย้ำขึ้น ลง ตรงๆนะ เข่าเกือบแตะแล้วขึ้น ฮึบหายใจออกขึ้น ม้วนก้น เกร็งท้องเยอะๆ ฮึบ ม้วนก้น สวย ฮึบ เอ้ย นี่ ลง โอเคพัก ต่อมาจะก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้านะจ๊ะ หายใจออกลึกๆ ยาวๆ ถือว่าอย่างนี้เป็นการเพิ่มน้ำหนักโดยใช้เหตุ ถูกต้องแล้ว เพิ่มโหลดนั่นเอง มา เริ่ม ก้าวไปข้างหน้า เกร็งท้องไว้ก่อน ลง ดึงตัวเองขึ้น ลง ดันตัวเองขึ้น ม้วนก้น ก้าวลง นิ่งๆ ลง โน้มตัวมาข้างหน้าช่วยได้เล็กน้อย เพราะว่าน้ำหนัก มันควรจะถ่วงมาข้างหน้าเล็กน้อย เพื่อให้ใช้ขาที่อยู่ด้านหน้า ทำงานหนัก ดันตัวเองกลับมา ม้วนก้น ลง ฮึบ ขึ้น หายใจ ออก ดีมากทุกคน สู้ๆนะ อีกนิดเดียว ฮึบ มันยาก ทีนี้รู้ว่ามันยากมาก body weight ก็ได้ โอเค ยังไม่จบนะจ๊ะ วางลง ให้ทำท่านอน ทำท่านอนบ้าง เล่นก้นและขา Good bridge ต้องมา Good bridge ต้องมา ถือน้ำหนักเอาไว้ตรงนี้ เห็นอยู่เนาะ ทุกคนเห็นเจนี่นะ ใครจะตอบฉันก่อน เกร็งท้องเกร็งก้น จับไว้อย่างนี้อย่าให้ดัมเบลมันกลิ้งตกมาหาเรา ดันขึ้นสูงๆค้าง 1 2 feel ก้น feel ก้น ลง ขึ้น 1 2 ลง ขาไม่ใกล้เกิน ขาไม่ไกลเกิน ไม่แบะออกนะเข่า ลง ขึ้น เกร็งก้น เกร็งท้อง ลง จากนั้นขึ้น เราจะไม่แอ่นหลังตอนลงด้วยนะ แอ่นหลังก็เป็นอย่างนี้นะ พยายามหลังชิดพื้นขึ้น เกร็งเกร็งเกร็งใครใส่แบนไว้ที่ต้นขาได้นะ ยิ่งดีเลย ดัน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 ค้างไว้2วิ ค่อยๆลง โอ้โหที่สุดอ่ะ ต่อมา clamshell เอาข้างนี้ก่อนข้างซ้ายก่อน นี่คือท่านอนนะคะ ท่าที่สบายมากนะจ๊ะทุกคน อ่ะ ดูนะ เอาน้ำหนักไว้บนนี้ อย่างนี้นะ อ่ะ จับไว้แน่นๆนะ เราจะใช้เท้าเราหมุนขึ้น เอาไว้ประมาณกลางๆต้นขาขึ้น ให้รู้สึกต้าน ปกติเราจะใช้ยางยืดใช่ไหม แต่ว่ารอบนี้เราจะใช้ ดัมเบล มันจะหนัก นี่ไง เกร็ง ค้าง ค้าง ค้าง2วิเราลง ฮึบ หายใจออก เวลาขึ้น เข้า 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 และออก ใครยังงงตรงนี้นะ ให้นึกภาพว่าเหมือนเราใช้กัน ต้าน ถ้ามียางยืดที่ห้อยที่ต้นขาที่ทำประจำอ่ะ มันจะต้านขึ้น แต่นี้เรามีน้ำหนัก คิดดูว่ามันหนักกว่ายางยืดอีก คือน้ำหนัก 5 กิโลอันนี้ เดี๋ยวสลับอีกข้างนึงจะลองใช้ plate ให้ดู ขึ้น โอ้โห โอเค ตามนั้นคือจบ ต่อมา ใช้ plate ให้ดู รู้เรื่อง อ่ะ ดูนะ เราจะพับมาประมาณ 90 องศาแค่นี้นะดู ขึ้น ลง จับเท่าที่ถนัดนะ ไม่หล่นก็พอ เปิดใช้จุดหมุนคือตรงเท้าของเรา เราไม่ได้เปิดออกนี่นะ ง่ายๆนะ เปิดเข่าออก แต่ว่าเท้ายังคงประกบกันอยู่ โอ้โห ฉันว่า plate ดีกว่า เพราะว่าเลยปะ จุดที่มันสัมผัสกับตัวเราอะมันเต็มพื้นที่มากกว่าดัมเบล พอเป็น plate ปุ๊บมันต้าน เก่งท้องด้วย ขึ้นไปค้าง2วิ 1 2 ค่อยๆลง โห รู้เรื่อง 1 2 ค่อยๆลง 5 โลนี้ยังเบานะ ถ้าเล่นอันเนี้ย เพราะว่าขาและก้นของเราอะมีแรงเยอะกว่าแขนอยู่แล้วนึกออกใช่ไหม ดังนั้นท่าที่เล่นด้วยขา มันจะใช้น้ำหนักเยอะได้มากกว่า โอเค เรียบร้อยนะคะ ทุกคน ยังไม่จบนะ ยังไม่จบนะจ๊ะ อ่ะ มาเป็นท่ายืนใกล้แล้วทุกคนใกล้จบแล้วยังคงมีดัมเบลอยู่กับมือของเรา ต่อมานะ ถือ2อันเลยรอบนี้เป็นซูโม่ จับตรงหัวด้านบนตรงนี้ อ่ะนะ กางขากว้างๆ เก่งก้นเก่งท้องลง ดันตัวเองขึ้น เท่ากับว่าตอนนี้แบกน้ำหนัก10โลนะ ช้าๆ เก่งต้านเอาขึ้นม้วนก้น ลง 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 เก่ง ขึ้น เชิดอกไว้ ไม่ก้มหลัง ไม่งอหลังขึ้นม้วนก้น ลง ลง โอเค ขึ้น หายใจลึกๆ ยาวๆ ลง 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 ขึ้น squeeze your glutes นึกภาพเหมือนมีมะนาวอยู่ในก้นลูกหนึ่งเชิดอกไว้ใครมีข้างละ5โลที่บ้านนะ ลองทำท่านี้ดู โอเค เลิศมากทุกคน ได้ก้นได้ขากันไปเต็มๆนะคะ สุดยอดเลยอันเนี้ย อ่ะ ต่อมานะ ท้าทายอำนาจความทรงตัว ถือดัมเบลข้างเดียวก็พอ ถือไว้ข้างขวาใช่ไหม เกร็งก้นเกร็งท้องไว้นะ ทำเป็น single leg deadlift ยก เกร็งก้น ก้นตรงนี้ เราลง ใครจะล้มหาที่จับได้แต่ว่าเราจะไม่ใช้ตัวประคองเยอะ ขึ้น โห หลังตรงๆ ดันก้นไปข้างหลัง ขึ้น squeeze แน่นๆ ช้าๆนะ ลง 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 ขึ้น ใครที่แบบสามารถทรงตัวได้ยกขาได้สูงอะเธอลองทำสิ ท่านี้ลองยกสูงนะ แล้วให้ดัมเบลมันไปลงถึงหน้าแข้งเลยนะ แต่หลังยังตรงอยู่นะ ยังไง หายใจด้วยนะ อย่ากลั้นหายใจนะ มันลุ้นใช่ไหมเรารู้ เนี่ย มันจะ feel ข้างๆตรงเนี้ย ก้นละตินไม่ตายละตินทั้งหลาย อ่ะ ต่อมา ดูนะ เราจะยกข้างขวา พร้อมนะ 3 2 1 ไป เกร็งท้องเกร็งก้นเยอะๆ พยายามนะ ลองทรงตัวก่อนในครั้งที่หนึ่งไม่ต้องลงลึก เชิดอกเกร็งท้องไว้ ลงลง ถ้ามันได้แค่นี้ก็แค่นี้ ฮึบ มันจะมีข้างหนึ่งที่เราถนัดกว่าอีกข้างหนึ่งขึ้น บีบก้นแน่นๆ กางแขนช่วยได้ พยายามให้ดัมเบลอยู่ใกล้ตัวที่สุดนะ เพราะว่าถ้ามันอยู่ไกลมันจะ balance ไม่ได้แหละ ฮึบ ขึ้น บีบก้นเกร็งท้องแน่นๆ ลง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 ขึ้น ฉันยังเซเลยเธอ นับสาอะไรกับทุกคน เซไปด้วยกัน โอเคขึ้น ลงลงลง ฮึบ ลาวตูดมา อีกที่หนึ่ง โอ้โห ขึ้นมาบีบก้นแน่นๆโดนตรงนี้เต็มเลยแม่ เก่งมากแล้วนี่คือจบไปแล้วนะคะสำหรับการออกกำลังกายแบบเน้น lower body คือเน้นก้นต้นขาต้นขาหลังรวมทั้งเสริมความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นรอบๆหัวเข่าของเรา ซึ่งจะลดปัญหาที่เราจะแบบเอะอะนิดหน่อยก็ปวดเข่านะคะ แล้วเราก็มีตัวช่วยดีๆเสริมนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์คอลลาเจนสกัดเย็นจากหอยเป๋าฮื้อของ aova มาดื่มเพื่อช่วยเพิ่มความแข็งแรงและประสิทธิภาพในการออกกำลังกายของเรา ต่อไปนี้เจนนี่ก็จะปั่นจักรยานด้วยเวทเทรนนิ่งด้วยนะคะ squat กี่ล้านทีก็จะไม่กลัวเจ็บอีกแล้วนะคะกับ aova วันนี้เรามายืดกันนิดนึงแล้วกันนะคะ มา หายใจเรือยาวนะ กดก้นไปข้างหลัง มา stretching กัน พยายามนะคะ ให้ขาข้างหน้าตึงนะ ยกส้นเท้าขึ้น ขาหลังงอได้นะ จากนั้นดันตัวเองขึ้นนะคะ ยกเท้านี้ขึ้นโอเคยืดหน่อยยืดหน่อยมันจะตึงนิดนึงตึงตรงนี้ โอเคดีมากเลยค่ะทุกคนให้ทำแบบนี้ซ้ำนะคะไปทำเองซ้ำแล้วก็ค้างไว้ประมาณ5ลมหายใจหมายความว่าหายใจเข้า ออก1ออก2แบบนี้นะคะอ่ะท่าต่อมา จับข้อเท้านะคะม้วนก้นเข้าก่อนเราจะไม่แอนไปอย่างนี้นะ จากนั้นให้รู้สึกตึงบริเวณตรงนี้หัวเข่ายังคงชี้ไปที่พื้นอยู่ เนี่ยคือ1คือ2 3 4 5เนี่ยคือคนทำนานประมาณนี้สลับข้างกันมาเกร็งท้องไว้จับข้อเท้านะไม่แอนก้นม้วนก้นเข้าเข่ายังคงอยู่ติดพื้นตึงบริเวณหน้าขาตรงนี้ยืด5ลมหายใจเหมือนกัน อ่ะลองทำท่าสุดท้ายที่จะสอนยืดนะคะก็คือเหมือนท่าแรกตอนเริ่มต้นนะคะจริงๆท่านี้มันควรจะเป็นท่ายืดค้าง เอาขาขวาตั้งขึ้นแบบนี้นะม้วนก้นเข้าจากนั้นเอนไปข้างหน้า เราจะตึงบริเวณนี้ มีช่วงหนึ่งเจนนี่ทำท่านี้ไม่ได้เลยเพราะเจนนี่เจ็บเข่ามากเนื่องจากว่าใช้เข่าหนักมากนะคะมันเจ็บแล้วมันก็ไม่สามารถคุกเข่าได้เลยตอนนี้คือหายแล้ว happy มากอ่ะพอเราเอนไปข้างหน้าเราจะตึงตรงนี้จากนั้นยกแขนซ้ายขึ้นเอียงไปด้านข้างให้แขนอยู่ติดหูไว้นะ เราจะเอียงได้ตรงๆแบบนี้เลยมันจะยิ่งยืดตรงนี้เพิ่มมากขึ้น ค้างเอาไว้5ลมหายใจเช่นเดิมนะคะ ใครที่นั่งทำงานออฟฟิศทั้งวันควรทำท่านี้อ่ะ สลับข้างเห็นไหมตอนแรกมันจะหลังแอนแบบนี้ม้วนก้นเข้ามาก่อน เอียงไปด้านหน้า จะตึงบริเวณหน้าขาที่เราคุกเข่าอยู่จากนั้นยกแขนขวาขึ้น ให้แขนขวาแนบชิดหูเลยนะ เอียงค้างไว้ นับไป5ลมหายใจเข้าออกเช่นกัน โอเคทุกคนอ่ะมาเดี๋ยวยืดก้นหน่อยทำพีเจียนนะคะพับขาขวา พยายามให้ก้นข้างขวาของเรากดติดพื้นเอาไว้และผลักสะโพกข้างนี้กดพื้นเอาไว้เอนตัวลงเป็น half pigeon เช่นกันนะค้างเอาไว้5ลมหายใจนะคะ เก่งก้นเก่งท้องเยอะๆนะเวลาออกกำลังกายทุกท่าเลยนะเราจะลดอาการเสี่ยงบาดเจ็บได้นะแล้วพอเรามายืดแบบนี้ก็คือ perfect จ้ะ อ่ะเกร็งท้องไว้อึ๊บพับขา เชิดอกไว้นะคะ กดก้นลงให้ติดพื้นให้ได้จากนั้นพับตัวลง5ลมหายใจ เวลาที่เราจะยืดหรือวอร์มบางครั้งเราจะชอบลืมนะแล้วเรากั้นหายใจนะคะพยายามโฟกัสตั้งสติกับตัวเองว่าเราต้องหายใจด้วยนะคะ ค่อยๆลุกค่ะ โอเค เก่งมากค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปออกกำลังกายในวันนี้ที่ทุกคนรอคอยมานานนะคะ ต้องขอบคุณที่ติดตามกันมาและเรียกร้องให้ทำคลิปออกกำลังกายแบบนี้อีกนะคะ ถ้าอยากเห็นคลิปแบบนี้อีกก็สามารถกดไลค์แชร์และ subscribe ให้ช่องฟิตจังแม่ได้นะคะ รวมทั้งถ้ามีคำถามเกี่ยวกับ aova นะคะพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยจินนี่จะตอบให้นะคะ เบื้องต้นหลักๆให้แอดไลน์ @aova แล้วก็ติดต่อไปที่ QR code ที่อยู่บริเวณนี้นะคะ หรือโทรสั่งก็ได้นะคะ เขาส่งเร็วมากๆนะคะ 1-2 วันทั่วประเทศก็ถึงแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ aova นะคะ มีตัวช่วยดีๆแบบนี้ คุณก็จะมีข้อเข่าที่แข็งแรงออกกำลังกายได้ สู้ไปด้วยกันนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย